สะเตือนใจ แต่ก็โล่งใจไปพร้อมกันหลังจากที่นายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนเซนออกมาท้าทายว่าหากไทยอยากปิดด่านชายแดนหนึ่งร้อยปีก็เชิญทำไปพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไทยออกมายืนยันว่าเขารู้สึกสบายใจแล้วเพราะไม่จำเป็นต้องไปเจรจาเรื่องการเปิดด่านอีกต่อไปและย้ำว่าสิบแปดเชลยศึกทหารกัมพูชายังคงไม่ได้รับการปล่อยตัวตามหลักการและกฎหมายพร้อมเร่งดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในสิบสามพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเอกณัฐพลอธิบายถึงการเก็บกู้ทุ่นระเบิด สิบสาม พื้นที่ว่าการดำเนินงานไม่สามารถกำหนดเวลาที่แน่นอนได้เพราะต้องทำอย่างระมัดระวังและเป็นขั้นตอนเพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยของประชาชนและเจ้าหน้าที่ทหารทั้งนี้ที่ประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือ จี บี ซี เมื่อวันที่ สิบ กันยายนได้มีการวางแผนการเก็บกู้ทุ่นระเบิดใน สิบสาม พื้นที่ขณะนี้ดำเนินการเสร็จแล้ว ห้า พื้นที่และยังเหลืออีก แปด พื้นที่ที่จะดำเนินการต่อไปเมื่อเสร็จสิ้นก็จะขยายไปยังพื้นที่อื่นๆต่อแม้จะไม่ได้กำหนดเวลาชัดเจนแต่ก็เน้นย้ำให้เร่งรัดโดยคำนึงถึงความปลอดภัยสูงสุด น่าสนใจตรงที่กัมพูชายังไม่ได้ตอบรับและอยากให้รอแต่ประเทศไทยไม่สามารถรอได้อีกต่อไปเพราะเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ทหารไทยสูญเสียขาไปถึงเจ็ดขาทำให้จำเป็นต้องทำงานฝ่ายเดียวและดำเนินการในพื้นที่ของเราเองพร้อมยืนยันว่าประชาชนไม่ต้องกังวลใจหากกัมพูชายังไม่ดำเนินการเราก็จะเก็บกู้ในพื้นที่ของไทยก่อน สำหรับเรื่อง สิบแปด เชลยศึกทหารกัมพูชาพลเอกณัฐพลชี้ชัดว่าจะยังไม่ปล่อยตัวเพราะต้องการเป็นสัญลักษณ์ว่ากัมพูชายังไม่แสดงความสิ้นสุดความขัดแย้งและย้ำว่าการตัดสินใจนี้ไม่ได้เป็นการต่อรองแต่เป็นการปฏิบัติตามกฎหมายและหลักการ เมื่อถูกถามถึงกรณีที่สมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชากล่าวว่าหากไทยอยากปิดด่านหนึ่งร้อยปีก็ทำไปพลเอกณัฐพลตอบอย่างชัดเจนว่าสิ่งนี้สื่อมวลชนคงสามารถตีความได้ตามตัวเองแต่สิ่งที่สำคัญคือให้ดูรายละเอียดในปฏิญญา Joint Declaration ซึ่งระบุให้หลีกเลี่ยงการยั่วยุและแสดงความมุ่งมั่นต่อสันติภาพการพูดเช่นนี้ของกัมพูชาเป็นสัญญาณของความตั้งใจหรือไม่เป็นเรื่องที่ยังเปิดให้ถกเถียง พลเอกณัฐพลย้ำว่าตอนนี้ไม่จำเป็นต้องไปเจรจากับเขาอีกแล้วเพราะความคิดเห็นและความต้องการของประชาชนไทยชัดเจนว่าไม่ต้องการเปิดด่านและเมื่อสมเด็จฮุนเซนกล่าวว่าปิดด่านหนึ่งร้อยปีก็ทำให้เขารู้สึกสบายใจว่าชีวิตนี้ไม่ต้องมีการพูดคุยเรื่องเปิดด่านอีกต่อไป คุณคิดเห็นอย่างไรกับการตัดสินใจของฝ่ายไทยในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและการไม่ปล่อยเชลยศึกบางทีนี่อาจเป็นแนวทางที่ปลอดภัยและยืนหยัดตามหลักการหรือบางคนอาจมองว่าเป็นเรื่องที่ก้าวร้าวเกินไปความคิดเห็นของคุณสำคัญมาร่วมถกเถียงกันในคอมเมนต์ได้เลย